ใครมาเที่ยวเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม เจอร้านเด็ดร้านหนึ่งมา เขาจะกินขนมจีนกับหมูย่าง มีผักดองผักสด น้ำซุปหอมๆ บอกเลยครับว่าเด็ดมาก ผมนี่กินเกลี้ยงซดน้ำซุปไม่เหลือเลย ชื่อร้านอ่านว่ากวางบุญชาอันฮงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาจะย่างหมูอยู่ในตอกซอยตรงข้าม แล้วจะเดินข้ามถนนมาเสิร์ฟ ย่างด้วยเตาถ่านหอมๆเลย มีทั้งเป็นหมูชิ้นและหมูสามชั้น เมื่อปิ้งสุกได้ที่แล้วก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆ เสิร์ฟใส่ถ้วยวางอยู่บนผักดอง ปิดท้ายด้วยราดน้ำซุปแล้วเดินข้ามถนนไปเสิร์ฟแบบนี้โปะหมูสับย่างชิ้นใหญ่ๆมาด้วย กินคู่กับผักเครื่องเคียงสดๆ น้ำพริกดองกระเทียมดอง ใส่พริกป่นเหยาะน้ำปลานิดนึง วิธีกินคือก็จะใส่ผักมีเยอะเลยครับ ตามด้วยใส่เส้นขนมจีน คนน้ำซุปหมูย่างให้เข้ากันซะหน่อย รสชาติน้ำซุปจะออกหอมกลิ่นหมูย่างหวานนิดๆ ถือว่ากลมกล่อมเลยครับ ตักราดลงไปบนขนมจีน โอ้อยากกลับไปกินอีกเลยครับ คีบขึ้นมากินคู่กับหมูสับย่าง โอ้โห หมูย่างหอมๆกินพร้อมกับขนมจีนผักสดๆ ย้ำอีกทีว่าฟินจริงๆ ขนมจีนจะใส่มาให้จานใหญ่ๆ ก็เติมไปสิครับ ถือว่าเป็นเมนูแปลกใหม่ของผมมาก พอได้ลองชิมเข้าไปนี่คือเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ หมูสับแผ่นใหญ่ๆ ตัวน้ำซุปที่ราดมานี่คือแบบหอมกลมกล่อมจริงๆ ดูครับ น้ำซุปเนี่ยขอสดให้หมด โอ้โห อร่อยมาก ใครแวะมาแล้วก็บอกกันด้วยนะ